สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Nackseeyou หลังจากที่หายหน้าหายตาไปถึงสองสัปดาห์ท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาแล้วเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยหมดไฟบวกกับเจ็บคอก็เลยแบบไม่ได้มีกำลังจงกำลังใจคิดคอนเทนต์ไม่ออกมาเล่น Free Fire เลยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็นี่กลับมาเล่น Free Fire ใน rank เดิมนะครับผม rank แดงห้าดาวท่านผู้ชมมีตัว V ด้วยอ่าวันนี้วันนี้ก็ก่อนไปรับชมเกมมันก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะผมคนละหนึ่งหัวไก่ไปก่อนไปรับชมเกมวันนี้ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะผมลองคอมเมนต์กันหน่อยซิว่ามีใครแบบคิดถึงผมบ้างไหมหลังจากที่หายหน้าหายตาไปสองอาทิตย์เนี่ยมีไหมลองเม้นหน่อยไปดูเกมดีกว่าเอาละครับตอนนี้ก็บินเข้ามาสู่ในเกมท่านผู้ชมครับผมฝีมือจะเป็นยังไงนะไม่เล่นเกมมาสองอาทิตย์เนี่ยฮะ อุ้ยเรามีคนด้วยท่านผู้ชมนี่ไง sniper ของเรา อุ้ยยิงไม่โดน งานเข้าอุ้ยมันไปสู้เพื่อนผม เฮ้ยช่วยเพื่อนกัน เฮ้ยได้มาหนึ่ง เฮ้ยโอเค เอาอะไรไงมึงพนมเอาไงเออเห็นฆ่าเพื่อนพี่ก็ตุยไปซะ เฮ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ คือแบบสารภาพเลยว่ายิงไม่โดนนะครับผม
Kill.
ความคมหายหมด เหลือแต่ความเลยก็ไม่รู้ โอเค ดีมันไม่สนใจผมเมื่อกี้ไม่งั้นผมตุยฟรีเลยเนี่ย ได้ยิงฟรีแต่ก็ยิงไม่โดนงงเต็มเหมือนกัน อ่ะตอนนี้มีมันนี่อยู่สี่ร้อย ชุบเพื่อนได้ดีกว่า ศัตรูเหมือนจะไม่ลงแล้วหรอทำไมเงียบๆไปอุ้ย อุ้ย โอ้เกือบ จังหวะเปิดเบลในคอมนี่คือแบบอันตรายมากเลยท่านผู้ชม โอ้ จังหวะเสี่ยงตายนะครับ ขอเติม
Triple kill.
เลือดก่อนน้องเลือดเหลือเก้า เหมือนมันจะมี sniper ด้วยนะ เมื่อกี้เข้า snipe ยิงผมเหรอครับเนี่ยในระยะนั้นน่ะโอ้โห เอาเรื่องจัด ตรงไหนวะเมื่อกี้เพื่อนก็โดน อู้บนหืมบนปั๊ม เกือบไปแล้วโดนตัดเลือดด้วยผม เดี๋ยวเจเองเองเจ bug scope พี่น้องแต่ว่ามันก็ bug scope ได้เหมือนกันนะครับ มาดิมาดิ bug scope เจ bug scope เออเป็นยังไง เป็นจังไหนไม่เล่นสองอาทิตย์แต่ฝีมือพี่ก็ยังดีอยู่พี่บอกให้ นี่ จะเหนื่อยทำไมล่ะนี่ เอาละเดี๋ยวผมมาใส่เสื้อเกราะบ้างดีกว่าท่านผู้ชมโดนยิงจนเกราะปลิวหมดแล้วเนี่ยหรือว่าไม่มีตั้งแต่แรกก็ไม่รู้นะครับโอเคซื้อมาแล้วก็ซื้อ skill ใบด้วยนะครับผม อ่าโอ้ย ใครวะน่ะ เอา เรียบร้อยดีอย่างเงี้ยอืมเพื่อนปักธงแล้วก็ปักด้วยเพื่อน นี่ปักคู่ปักคู่เป็นไงเพื่อนเป็นไงอืมอ่าเพื่อนไม่ตกใจ ปักธงเป็นเรื่องธรรมดานะผมท่านผู้ชมไม่แบบไม่มีใครแบบวงไม่มีใครวางแล้วยุคนี้นะ ปักธงก็คือท่าท่าหนึ่ง ที่ไม่มีใครแบบตกใจอะไรแล้ว ก็ดีแหละนะครับผมเพราะว่ามันเป็นท่าแบบปกติเหมือนกัน
ของอยู่นี่
เป็นท่าที่แบบไม่ได้เรอะไรเลยนะเฮ้ยแต่ก็ไม่เห็นมันกลับมาขายนานแล้วเนาะสองปีแล้วป่ะท่านผู้ชมปักธงไม่มาเนี่ยสามปีแล้วมั้ง เออแต่ว่ากลับมาแจกบ่อยอยู่ เอาละทุกคนครับผมวันนี้กลับมารับชมเกมกันต่อก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมที่สำคัญวันนี้ก็ฝากเพจซื้อขายดีช่องทาง ซี ยู Facebook Fanpage กันเอาไว้เหมือนเดิมนะฝากเข้าไปติดตามอุดหนุนกันด้วยนะครับ มีคนอยู่บนบ้าน ผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างเอาไว้ให้ใต้ตรง description ของ YouTube นะครับผมฝากด้วยนะ ใครที่คิดถึงกันก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะ หายไปตั้งนานเลยเรา หายไปแบบจนบางคนบอกว่าผมนึกว่าพี่แบบเลิกทำคลิปไปแล้วโอ้โหน้อง พี่หายไปแป๊บเดียวเอง เออนี่ วิ่งเหมือนเพื่อนมันจะมาช่วยนะครับผมแต่บอกเลยว่าวิ่งมาไม่ทันหรอกหนุ่มเว้ย วิ่งมาก็เป็นเหยื่อของพี่ต่อบอกให้ มาไหม
Dominating.
เฮ้ยมา
ของอยู่นี่
อู้ มันจะวิ่งมันจะวิ่งมันจะวิ่ง มันจะวิ่ง มันไม่วิ่งโอเคมันดึงเชิงมันดึงเชิง มีไหม เฮ้ยมีอีกมีอีกอืมอืม โอ้มาเล่นปืนยิงยายเพื่อนนะครับตัวนี้ เป็นสาย support เออทุกคนวันที่ยี่สิบหกเนี้ยอัปเดตใหม่ไม่รู้ตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับ
Unstoppable. Rampage.
จะบอกเลยว่าถ้าตัว support เข้ามาใหม่เนี่ยหืมโคตรดี วันที่ยี่สิบหกนี้จะถึงแล้วอัปเดต Free Fire นะจ๊ะ บอกเลยว่าปืนยิงหัวเม็ดเดียวหมดยุคแล้วครับผม โดน nerf กันหมดแบบโดน nerf ไปยิงหัวเบาลงอ่ะ วู้กระโดดโคตรสูงเลย <laughs> ในท่ามาใหม่นะ จี เอ็ม เพิ่งส่งเพชรมาให้ เงินไม่มีใช้หรอก
ไปที่คลังแสง
ไม่มีเพื่อนวิ่งตามผมมาเลยอ่ะ กลัวแล้วเนี่ยเพื่อน ผมจะลองปล่อยโดรนเข้าไปในเมืองดูนะผม เมืองนี้เป็นเมืองแบบประจำผมเลยเนี่ยศูนย์การเรียนรู้เนี่ย อุ้ย นี่ไงมีคนอยู่ข้างในจริงด้วย มีคนเปิดจุดนะครับผมเมื่อกี้เขาได้เห็นจุดผมละ แล้วผมเห็นจุดมันเหมือนกัน มันจะมาปะวะ โอ้มามา เฮ้ยยังไม่มายังไม่มายังอยู่ตรงกลางอยู่ เฮ้ยอยู่ข้างล่างเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บโอ้โห มือ sniper อุ้ย โอ้ไอตัวนี้มันเอาเหลืองว่ะเกือบไปแล้วนะครับ
ช่วยด้วย
Killing spree.
ยังดีฝีมือแบบว่าในสองสัปดาห์ที่ไม่ได้จับมาเนี่ยยังมีอยู่ เขาเรียกว่ายังมีแบบยังมีน้ำยาอยู่ เอ๊ะทุกคนเป็นไงทุกคนชื่อผมสวยปะชื่อเท่ปะ Let me เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมนี่จะเปิดให้ดูเห็นไหม Let me เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตอนแรกจะตั้ง Let me Sniper แต่ว่ามันมันยาวเกินตั้งไม่ได้ อ๋อเพื่อนสู้ตรงนี้แต่ว่าศัตรูตุยไปหมดแล้ว งั้นเราก็ไปรวมกลุ่มกับเพื่อนดีกว่าเนาะ นี่เพื่อนอุตส่าห์เปิดตู้เอ้าไม่เปิดดีกว่าไม่มี ไม่ <laughs> มีกุญแจอ่ะเรามีกุญแจเพื่อน มาเข้ามาเอาของเลยครับเพื่อนๆมี ดับเบิลยู หรอไม่มี มีไหมไม่มีแต่มีกระสุน sniper นะครับ ก็ยังดี เอาละมาหูตังไม่พอ ผมว่าจะมาซื้อหน้าของตัวตาล่าสังหารสักหน่อยนะครับผม แต่ว่าเหรียญไม่พอนะ ไปไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราวิ่งไปที่เมืองข้างหน้านี้ดีกว่า นี่ผมจะลองแบบเรียกให้เพื่อนตามผมนะไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะตามหรือเปล่า นี่ตามมาเพื่อนเห็นตัววีเราไหมเออแต่ว่าเพื่อนก็ไม่แปลกใจตัววีเลยเหรอวะ ไม่มีใครทักไม่มีใครท้วงตัววีเราเลย บริเวณนี้ไม่มีคนครับ แต่ว่าเมืองข้างหน้าไม่ถึงเมื่อกี้ในการตรวจจับ เว้ย Magic Squad ไหนขอของหน่อยที่เมจิก วีโดนบินครับผม บินไปไหนวะ เฮ้ยอ๋อโดนบินไปนู่นนะครับ โอ้โหวางเป้าผิดชีวิตเปลี่ยน อ้าว เฮ้ย โอ้โหติดสตันมา อือหือเกือบแล้วเพื่อนเกือบเพื่อนผมโดนสอยตู้ สอยตู้สอยตู้ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลัง ระวังนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาซื้อประตูวาร์ปไว้ก่อนเพื่อนๆโอ้โหหมดเลยตังหมดเลย อุ้ย มีคนยิงเพื่อนครับจากไหนก็ไม่รู้ เมื่อกี้ข้างหลังก็มีคนนะไม่ใช่หรอ มันไปไหนวะ นี่ท่ากระโดดใหม่รู้สึกว่ากระโดดไกลขึ้น อ้าวเรียบร้อยเงี้ยเรียบร้อยอย่างเงี้ย เรียบร้อยดีอย่างเงี้ย น่าเป็นตัวนี้แหละตัวข้างหลังนะบอมน่าจะเคลียร์ละ เดี๋ยวตัวข้างหน้านี่แหละไปไหนไม่รู้ เพิ่มยาวิ่งเร็วก่อน ตอนนี้เราต้องรีบเข้าวงครับผมไปที่ฟาร์มโชเปีย รับทราบเพื่อน โอเคเพื่อนจัดตัวข้างหน้าไปได้นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีตัวข้างหน้าเพื่อนอีกเพื่อนไล่ยิงยับเลยเบอร์สี่จัดไปแล้วสอง kill อ่าเราสิบเอ็ด kill เพื่อนอีกหนึ่งคนหนึ่ง kill เบอร์หนึ่งจะไปสอง kill แหมเป็นไงทุกคนให้คะแนนกี่คะแนนหลังจากที่ไม่เล่นมาสองสัปดาห์เนี่ย ยังพอได้อยู่นะครับผมฝีมือผมเนี่ย ยังพอได้อยู่นิดนึงแต่แบบรู้สึกว่าอ่าเล่นยากมากเลย แบบมองเกมยากๆอ่ะเออ
วางประตูวาร์ปแล้ว
อุ๊ย อะไรวะ อ๋อไกลๆนู้นมีคน เอ้าหลุดระยะ เอ้าหลุดระยะอีกแล้ว ฮึบ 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 เอ้า เฮ้ย เฮ้ยไม่ตุยได้ไงวะ เฮ้ยมันถึกแปลกๆว่ะทุกคน เอ้าผมตก งานเข้า ให้ตายเถอะมาไงวะเนี่ย ทุบ ต้องทุบด้วยกระบอง เมื่อกี้มีผ่านหน้าไปสองคนนะครับ เดี๋ยวมาแวะชูเพื่อนก่อนละกัน เมื่อกี้มีตัวข้างหน้าผมอีก ไอเสื้อลาย มีคนเพื่อน เอาวะมันวิ่งขึ้นไปข้างบน ลงไหม ขึ้นเหรอ ขึ้นหรือลง ขึ้นว่ะ ศัตรูขึ้นปีกนะครับผม สวัสดีครับน้อง มีเข็มก็แทงไม่ทันบอกเลย
Killing spree.
เอ้าเพื่อนเราเคลียร์ได้ว่ะโอ้ สุดยอดไปเลยเพื่อนๆเดี๋ยวผมเติมอ่าเก็บปืนฮิวไว้ให้ฮิวเพื่อนดีกว่าครับเฮ้ยแพทหน้าในตัวฮิวมาเพียบเลยบอกให้ ปิ้ว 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 โอเค ไม่รู้มันจะชุบตัวเองได้หรือเปล่านะ เป็นไปได้สูงเฮ้ยมันชุบไม่ได้ มีคนอยู่ข้างบนนะครับผม พยายามที่จะเซตหยอกเพื่อนเราอยู่ เราต้องไปเซตหยอกมันคืน ว่าแต่ประตูวาร์ปอยู่ตรงไหนวะ โอ้โหวางโคตรไกล เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้ เกือบแตกคอหลุดไปแล้วนะครับ เพื่อน เพื่อนมันไล่เรา มันไล่เราเพื่อน เราสู้มันไม่ได้เพื่อนเราไม่มีเสื้อเกราะ เราวงมาแล้วด้วยนะครับ ผมก็ดันมาเล่นปืน Barrett ซะได้นะผมมันช้าท่านผู้ชม เวลาชาร์จผมไม่ค่อยมั่นใจใน Barrett เลย อ๋อมีคนอยู่ตรงนั้น
Team Wipeout.
อืมเหลือสองคน มีขึ้นข้างบนแล้วกันนะครับผมเราตีขวาออกดีกว่า เฮ้ย อุ้ยโดนเปิดจุดว่ะ เฮ้ยมันถอยแล้วเนี่ย ไปดูแล้ว เฮ้ยจุ๊บ ชึบ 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 เฮ้ย บั๊กเหรอ อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้แปลกๆละ
Team Wipeout.
เธอไปเลยกระโดดยิงพี่หน่อยน้อง ตัวสุดท้าย เพื่อนต้องเก็บงานแล้วล่ะเพื่อน มันอยู่ไหนวะอุ้ย อืม ต้องเจอบั๊กตะโผล่พี่หน่อย มันไม่โผล่ว่ะ อยู่ข้างในนั้นนะ เฮ้ย เรียบร้อยปักธงโชว์เป็นทีโอ้โหปักธงไม่ทัน ก็เป็นคลิปในรอบสองสัปดาห์ท่านผู้ชมก็ขอสักหนึ่งพันไลค์แล้วกันหวังว่ามันจะเป็นไปได้หวังว่ามันจะถึงนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า